ดอกสีเหลืองนู่นน่ะเคยดอกสี
น้องงัดดูแล้วว่ามันเป็นอะไรสวัสดีนะคะท่านผู้ชม มัน อันนี้อยู่ข้างหมู่บ้านนะเพื่อนนะอยู่ข้างหมู่บ้านบีบีเนี่ยแหละจะมาขโมยผัก
อีกแล้วครับท่าน
เดี๋ยวดูกระเป๋าพี่น้องดิพี่น้องโชว์กระเป๋าท่านผู้ชม นี่
Enjoy summer นะคะเอออะไรนะ ใช่ไหม Enjoy summer time แต่ตอนนี้
โอ้โห
เป็นหน้าฤดูใบไม้ร่วงแล้วค่ะ
พี่น้อง ขโมยตรงนี้ก็ได้บ้างรู้ไหมอะไรลองงัดดูเมื่อกี้ดิ
อุ้ยน้องเราก็ขี่ไปข้างบนได้นะ
ไหน
หรือเขาไม่ให้เข้า
เขาได้เลยพ่อเราเป็นนายกไง ไม่จะไปเก็บตรงที่ เม็ดมันร่วงอันนี้มันผอมพี่น้อง
ไหนตรงไหนคือไม่ร่วง
เดินไปตรงนู้นไงแต่ว่าไม่ได้มีที่จอดรถไงเราก็เลยต้องจอดตรงนี้พี่น้องมันคืออะไรรู้เปล่า
มันคืออะไรอ่ะ
หัวไชเท้า
ไม่ใช่
นี่
หัวไชเท้าใบมันจะเป็นแบบนี้
นี่นี่นี่เดี๋ยวน้องถอนให้พี่ดูนี่ขออนุญาตถอนหน่อยนะเจ้าของไร่ ลูกไลเบอร์ <laughs> ลูกสาวไลเบอร์นะคะเอ๊ะไหนอะ
ก็มันยังไม่โผล่ไง
มานี่พี่น้องนี้มัน
หัวไชเท้ามันต้นดอกขาวๆนั่นไม่ใช่เหรอ
ก็ดีไงดอกขาวๆนี่ไง
ก็นั่นแหละพี่ว่ามันดอกไชเท้า
เนี่ยตรงนี้มันก็ต้นขาวๆพี่น้องนี่โอ้โหแยกแยกไม่ได้ยายคนนี้ขโมยปัก <laughs> แยกไม่ได้ เอ๊ะใบมันร่วงว่ะ
เอาขโมย
พี่ว่าเม็ดมันร่วงไหมหรือว่ามันผสมมาวะ ถอนไปใส่ถอนไปทำสลัดดิ
พี่ น้องพี่ว่าเขาปลูกว่ะอันเนี้ย
ไหน
อันเนี้ย พี่ว่าเขาปลูกว่ะ
หัวไชเท้าปลูกผสมกับต้น
ต้นต้นรับรับมันจะเออเขาปลูกไม่ใช่เหรอ
รับ เขาก็ปลูกแต่น้องจะพาไปเก็บตรงโน้นที่
ไปเถอะ
ที่เม็ดมันร่วง
ไปเถอะเดี๋ยวฝนมา
<laughs> พี่น้องนี่เออ น้องก็มีมารยาทน้อง
แล้วแล้วเราแล้วเราจะเดินไปตรงไหนกันนี่
นู้นมันอยู่ตรงเนินตรงนั้น
ต้นไม้อะเหรอที่ต้นไม้ป่ะ
เออใช่
แล้วมันมีที่ให้เดินนะมั้ย
มันมีแต่ว่ามันไม่มีที่จอดรถ
ไม่ใช่ไอ้ที่เดินอะจอดรถไม่มีปัญหาก็จอดตรงนี้ก็ได้
อ่ะแล้วก็เดินไปตามทางสิไม่เห็นเป็นไรพี่ล็อก
เออ
ล็อกรถสิ เดี๋ยวเขามาขโมย
อยากได้ข้าวโพดอ่ะ
ก็ เพื่อนๆนี่อันนี้หมู่บ้านบีบีนะนู่นเดินไปตรงโน้นนู่นนู่นอันนี้อีกฝั่งหนึ่ง
แล้วเราจะไปเดินตรงไหนกัน
ฮะ
เราไปเดินที่เดินตรงไหน
เอาแล้วก็เดินไปตามทางได้ไง
มันรถเสียบดากไหมอ่ะ
ไม่เสียบแล้วก็เดินไปเลย
ดูมันมาดิ ดูมันมา
มา
เดี๋ยวอย่าเพิ่งออกไปรถเมล์มาให้รถเมล์ไปก่อนไหม
ไหน
นั่นน่ะ โอ้โหรถเมล์คันเบ้อเร่อมาแล้วไม่เห็น
เราไม่เดินทางนี้พี่น้องเราต้องเดินทางนู้น เดินทางที่รถวิ่งสวนมาหาเรามันจะได้ปลอดภัย มันจะได้ปลอดภัยนี่ทางนี้ เพราะเดี๋ยวรถมาเสียบตูดเราเราจะให้รถเสียบข้างหน้าเราเราไม่ให้รถเสียบข้างหลัง
อ๋อเราไม่ขายประตูหลังเราขายประตูหน้าใช่ไหม
ไม่ เราเล่นประตูหน้าเราไม่เล่นประตูหลัง
เออ ประตูหลังเราไม่ขายใช่ไหม
นั่นไงเห็นไหมเนี่ย เอ๊ะ หรือว่าตรงต้นไม้น้องจำไม่ได้ว่าตรงต้นไม้มันมีทางเข้าเดินดีกว่าออกกำลังกายเนาะ
เดินไปเดินไปเดินไปเออเดิน เนาะ
ทำไม
รถมันมา
พี่ รถมันวิ่งชนเลย
นี่ไง นี่ไง ผักไอ้นี่
ผักอะไรอีกล่ะ
ผักเอออะไรวะเดี๋ยว เออ
<laughs>
ถั่วลันเตา
ไหน
นั่นไง แต่เห็นต้นเดียว
เอามุดไปสิมุดไปสิถั่วลันเตามุดไปดิ
นั่นไง ไม่รู้ไม่รู้ไหม
ใช่เหรอพี่นง
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่เด็ดให้ดูเดี๋ยวพี่เด็ดให้ดู
อ่ะเดินไป
อุ้ยแล้วแม่แจ้ง
ยายดิโอ้โห ไม้ขวานหรือเปล่า
ไม่หวานถ้าอย่างเงี้ยเขาติโอ้ยนี่ไงเยอะเลยเนาะ
วัชพืชไหมอ่ะ
ถ้าเป็นอย่างเงี้ยวัชพืช
ไม่ใช่อีต้นนั้นน่ะต้นต้นเหลี่ยมๆนะต้นอะไรพี่นงฝนตกว่ะ เอาเก็บเลย ไปเก็บตรงโน้นดีกว่า จะเก็บไหมนี่
ไปเดินไปเนี่ยแหละพาพี่เดินไปเลาะไป
อะไร
โอ้ย
เอาจะเก็บเก็บให้มันได้เยอะๆนะถั่วลันเตา มีทางเดินไหม
ไม่มี
เวรกรรม เออฝนก็จะตก
รถมา เดี๋ยวเอาหมวกปิดหน้า
พี่กลัวอะไรวะ <laughs> มันขึ้นเองเขาไม่จับแล้วหรอก จับก็จับไปเถอะ
เขาไม่จับอ่ะแต่รถมันจะเอาน้องเรา
ก็บอก ก็บอกโหว่าไอ้ต้นอันนั้นมันต้นอะไรพี่ต้นยาวๆน่ะถอนมาดิ
มันเหลือเหรอ
เออตตรงนี้ตอนนั้นมัน ตอนนั้นเขาปลูกเออถอนมาดิ
มันไม่เขาไม่ได้ปลูก
ไม่ใช่ต้นยาวๆใบยาวๆนั่นน่ะอะไร
ต้นไหนของมันวะ
ตรงนี้ตอนนั้นมันปลูกไอ้นี่เพิ่งถอนไปเรียกอะไรนะ พี่น้องฝนตกไปไปเข้ารถก่อนพี่เดี๋ยวป่วย
รถตรงนี้ก็จอดตรงนี้ได้ไม่ใช่เหรอ
ได้
เนี่ยเอารถมาจอดตรงนี้ก็ได้เราอ่ะมันก็มันก็เดินเดินใกล้หน่อย
ไอ้ตรงนั้นมีทางเข้าอีกวะ
นั่นไหม
เออถึงแล้วนี่
น้องน้องว่าเมื่อตอน
หืม
Frühling
ทำไม
กับ Herbst เนี่ยต้นไม้มันออกเหมือนกันไหม
มัน
พี่เห็นต้นเออ Zahn Löwe Löwenzahn มันก็ออกเหมือนกันอ่ะบ้าน
มันก็ออกแต่มันออกช้าไง บางอันมันก็ออกช้าอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็รู้มันแรงไง
อืม เนี่ย
มันก็กินได้นั่นแหละ แอปเปิลแอปเปิลเขาก็มาขย่มไปหมดแล้วนี่ไง
โอ้โหไม่เหลือสักเม็ด
ไม่เหลือแล้วเอาไปทำน้ำหมดแล้ว
อุ้ยพี่เห็นเขาเอาไปทิ้งที่ข้างบ้านพี่อ่ะน้อง
เย็นแล้วไง ก็ไม่มีใครกินเยอะจัด
เออ ก็นี่ไงก็มีที่จอดรถนะน้องเนี่ยเห็นป่ะ
ไม่งั้นมันเน่ามันเน่ามัน ออกไปอยู่เออนี่ไงตรงนี้อ่ะน้องบอก
มันก็มีที่จอดอ่ะ
<laughs> เพื่อนๆเดี๋ยวจะมุดนะคะเดี๋ยวจะมุดนะเห็นพี่น้องไหม <laughs> นู่นพี่น้องพี่น้องมุดมุดไปแล้วนู่น รู้ไหมเพื่อนๆ พี่น้องไปมุดเก็บอะไรพี่น้องไปมุดไปเก็บผักโขม ผักโขมเพื่อนเห็นเปล่า ผักโขมอะไรนะพี่ผักโขมอะไรนะ ผักโขมประเทศไทยนี่ไงแบบเนี้ยมันมันบินมาเกิดที่เมืองนอกด้วยนะเพื่อนแต่ว่ามันมีดอกแล้วนะ ตรงนี้นะ โอ้โหพี่ มุดไปขนาดนั้น
น้องมาเข้าทางนี้ต้นเตี้ย
ข้างไหนอ่ะ เดี๋ยวเพื่อน เออพวก <laughs> อ้าวทำไมต้นมันสีม่วงล่ะพี่
มันต้นอะไรไม่รู้พี่จะเด็ดเอาไปดู
ไม่มันต้นไอ้นี่ เขาเรียกอะไรนะ หัวไชเท้าอ่ะ
น่าจะเป็น
สีม่วงอ่ะ
กระหล่ำม่วงหรือเปล่าไม่แน่ใจ
หัวไชเท้าสีม่วงกับสีขาวอ่ะ เขาเรียกอะไรหือ นั่นแหละ
กระหล่ำหรือเปล่า
ฮะ
กระหล่ำหรือเปล่า
ไม่ใช่กระหล่ำ
บรอกโคลี่
เออ เดี๋ยวได้ดมสิ
มันเหมือนมากเลย เนี่ยน้องเดินมา
นี่น้องจะเก็บยอดอันนี้ ยอดถั่วลันเตาน้องอ่ะ
ถั่วลันเตาอ่ะมันจะอยู่ตามตามเออ ข้าวโพดต่ำๆข้าวโพดสูงๆมันจะไม่มี
อืมจะไปเก็บจะไปเก็บไร่น้องตรงนู้น
เนี่ยพี่เดินมาข้าวโพดสูงๆมันจะ
อันนี้ไร่พี่ เก็บไปเลย
เอาเข้าไป
นี่ไง นี่ไง ทางนี้ก็มี
น้อง ถ้าเจ้าของไร่เขามาแล้วเขาบอกว่าขอยอดละทีนี่ตายไหม
ยอดละที
อืม
น้องให้สี่ทีเลย <laughs> โอ้ย เก็บได้ไม่เป็นไรหรอก มันขึ้นแบบธรรมชาตินะถั่วเพื่อนเห็นไหม ยอดถั่วลันเตาบักเอกเลย
อ้าวไหนละถุงอ่ะ
เนี่ยเอาไปผัดกินนะ ฝนก็ตกนะท่าน แต่ก็ เดี๋ยวเพื่อนบอกทำไมต้อง มาขโมยก็เป็นคนมีฐานะยากจนน้องเพื่อนก็ต้องมาเก็บผักกินน่ะใช่ไหม อืม
น้องไม่ลกแล้ว
เอ๊ะเขามาเหวี่ยงทำไมแบบนี้วะพี่
ฮะ
ไม่น้อง น้องว่ามันเขาไม่ได้หวานรู้ไหมทำไมพี่นง เขาเกี่ยวแล้วเม็ดมันร่วง
พี่คิดว่าไอ้ที่เขา
มันรั่ว
ใช่
ไอ้รั่วรั่วรั่วอย่างนี้ก็ชิบหายวายวอดหมดสิ
อ้าวน้อง คนที่เขามีสวนแล้วเขาไม่คิดหรอกเพราะว่าเขาก็ ไม่แน่นะ ถ้างวดนี้มันมาเขาอาจจะมาตัดอีกรอบก็ได้
ก็ตัดได้อีกรอบแต่พี่ดูสิมันถี่มากเลย แสดงว่ามาชิเน่มันกระปุดนะไม่เคย ไม่เคยถี่ขนาดนี้หรอก
อ่ะมา เอามา เอามา
พี่น้องอ่ะพี่น้องนี่เรื่องขโมยยกให้พี่น้องนะ เอา
เดี๋ยวนะ
งดมากเลย
เลือดหลายอันนี้มันคืออะไรไม่รู้เอาไปด้วย
<laughs> ไม่ตายหรอกพี่กินไปเถอะไม่ตาย
เดี๋ยวตายเดี๋ยวรู้
ตายก็
เอาแอดดิพี่ด้วยกันแล้วกัน
ตายก็ตายอ่ะตายแล้วก็จะทำไม เรามีผัวแล้วอ่ะไม่เสียชาติเกิดคนที่ยังไม่มีผัวนี่ยัง เออ ตาย
ไปหาลุ่มๆดอนๆไปก่อนนะ
รีบมีผัวนะทุกคน โอ้เสียดายเสียดายข้าวโพดน่าสงสารข้าวโพดนี่มันขาดทุนหมดนะพี่นง
หรือว่าเขาจะเอาไว้ทำเก็บข้าวโพดอ่อนเนาะ
ไม่ พี่นงเก็บข้าวโพดอ่อนอะไรอ่ะ
ไม่ใช่เนี่ยที่เขาเป็นแบบเนี้ย
ไม่ไม่พี่นงโหพี่เพื่อนเห็นไหมผัก
ไม่ยักเอาไว้แก่มันคงไม่ได้หรอก
พี่นงรู้ไหมเขา ก็ก็เอามาเกี่ยวแล้วก็มันต้องใช้ทั้งใบทั้งต้นมันไงให้สัตว์กินเนาะ
มันไม่แน่นะเดี๋ยวพอมันโตอีกหน่อยเขาอาจจะมาจับให้ผักให้สัตว์กิน
ใช่ มันก็ไม่ได้ใช้ฝักมันอยู่แล้วอ่ะใช่ไหมเพื่อนเป็นยังไงเพื่อนนู่นนู่นนู่นภูเขาไฟ อืม
ภูเขาไฟ รอมันระเบิดเนี่ยระเบิดก็จะกลับเมืองไทยแล้ว
ไม่ระเบิด บรรยากาศดีไหมคะ
พอยัง
มาแล้วเดินเราเดินเก็บไปถึงตรงนู้นแล้วก็ออก ไหนอะผักโขมพี่อะมันแก่แล้วพี่น้องมันต้อง
มันแก่มันออกดอกแล้วไม่เก็บไม่ได้แล้ว
เออมันต้อง มันต้องต้น ต้นเดือนที่แล้วนู่นนะ
พี่เปียกหมดแล้วนะ
อะไรเปียก
กางเกง
ก็ฝนตกปีลุยมาเนาะเงืดมากเลย
เวลาฝนไม่ตกก็นั่งกันอยู่บ้าน
ว่าไงนะเพื่อนขออนุญาตขโมยผักก่อนนะเพื่อนนะนี่ขโมยถั่วลันเตาอ่ะไม่ใช่อะไรหรอกไปแล้วนะจ๊ะทุกคนนะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนทุกคนที่แวะมาดูน้องบีนะนี่ บ้านบีมันรกกราวไม่ใช่อะไรเพื่อนฝนตกแล้วจะกลับบ้านแล้วนะจะขับรถกลับบ้านเลยนะคะอยู่ข้างบ้านแต่ว่าไม่ ไม่เดินนะเพื่อนเพราะว่า ฝนตกไงจะได้วิ่งเข้ารถไปแล้วจ้า